สวัสดีครับวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือ CEFR Common European Framework of Reference for Languages ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากลที่ใช้ในการวัดและประเมินความสามารถทางภาษาในหลายภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน หรือภาษาอื่นๆ CEFR เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ผู้เรียนและผู้สอนภาษาเข้าใจระดับความสามารถ และเป้าหมายในการเรียนการสอนอย่างชัดเจน นอกเหนือจากนี้ CEFR ยังถูกนำไปใช้ในบริบทต่างๆทั่วโลก เช่น การศึกษา การทำงาน และการสอบวัดระดับภาษา ในวันนี้เราจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น หก ส่วนสำคัญ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจ CEFR อย่างครบถ้วนและลึกซึ้ง หนึ่ง CEFR คืออะไร เราจะเริ่มต้นด้วยการอธิบายความหมายและวัตถุประสงค์ของ CEFR ว่ามันคืออะไรและทำไมมันถึงมีความสำคัญ สอง ความสำคัญของ CEFR ในหัวข้อนี้เราจะเจาะลึกว่า CEFR มีบทบาทในชีวิตประจำวันและในระดับสากลอย่างไร ทั้งในด้านการศึกษา การทำงาน และการพัฒนาทักษะภาษา สาม ระดับคะแนนของ CEFR CEFR เนี่ยแบ่งออกเป็น หก ระดับใหญ่ๆ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถทางภาษาที่แตกต่างกัน พร้อมตัวอย่างที่ช่วยให้เราเข้าใจได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สี่ ลักษณะและชนิดข้อสอบของ CEFR เพื่อให้ทุกคนทราบถึงวิธีการประเมินในแต่ละทักษะทั้งการฟังพูดอ่านและเขียน เราก็จะพูดถึงหัวข้อนี้ด้วย หัวข้อที่ ห้า วิธีการสอบวัดผล CEFR ในหัวข้อนี้เราจะอธิบายถึงกระบวนการสอบตั้งแต่การเลือกประเภทหัวข้อสอบไปจนถึงการประเมินผล และ หก เคล็ดลับสำหรับการเตรียมตัวสอบ CEFR ในเบื้องต้น ซึ่งสำหรับใครที่กำลังเตรียมตัวสอบ เราจะมีคำแนะนำที่ช่วยให้คุณสามารถสอบได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพ โดยก็จะเป็นเคล็ดลับของการทำข้อสอบ หรือการเตรียมตัวสอบ CEFR เบื้องต้น ซึ่งในแต่ละส่วนนั้นเราจะนำเสนอข้อมูลที่ละเอียดพร้อมตัวอย่างประกอบเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าใจและนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงได้ ซึ่งหากพวกเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยครับ CEFR คืออะไร ก่อนอื่นเรามาเริ่มจากคำถามที่ว่า CEFR คืออะไร และทำไมถึงสำคัญในโลกของการเรียนการสอนภาษา ข้อมูลในส่วนนี้จะช่วยเราเข้าใจภาพรวมของมาตรฐานนี้ และเห็นถึงเป้าหมายของการนำไปใช้ ซึ่ง CEFR ก็คือ Common European Framework of Reference for Languages คือมาตรฐานที่ใช้ในการวัดและประเมินความสามารถทางภาษาในหลายภาษาอย่างเป็นระบบและเป็นสากล ซึ่งก็มีการพัฒนาโดยสภายุโรป ซึ่งเราเรียกว่า Council of Europe วัตถุประสงค์ของ CEFR เนี่ยก็คือ จะประกอบไปด้วย หนึ่ง สร้างมาตรฐานที่ชัดเจนและเทียบเท่ากันสำหรับการวัดผลความสามารถทางภาษาในหลายภาษา สอง สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาและการพัฒนาทักษะภาษา สาม เพิ่มประสิทธิภาพการสอนและการประเมินโดยช่วยครูนักเรียนและองค์กรต่างๆเนี่ยมีความเข้าใจร่วมกัน ทั้งสามวัตถุประสงค์นี้ก็เป็นสิ่งที่สภายุโรปต้องการที่จะให้ผู้เรียนนั้นได้มีวัตถุประสงค์ร่วมกัน ซึ่งนอกเหนือจากนั้นลักษณะเด่นของ CEFR ก็คือว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยผู้เรียนและครูวางแผนการเรียนการสอนได้ ซึ่งในแต่ละขั้นในแต่ละระดับเนี่ยครูก็จะสามารถพัฒนากระบวนการการสอนให้นักเรียนที่มีระดับความรู้ความสามารถของตัวเองแตกต่างกัน เพราะว่าเมื่อมีการสอบวัดประเมินผลประสิทธิภาพของการใช้ภาษาครูหรือผู้ประเมินก็จะทราบว่านักนักเรียนหรือนักศึกษาคนนั้นมีระดับความรู้ความเข้าใจของภาษาอยู่ในระดับไหน เมื่อทราบแล้วครูก็จะสามารถวางแผนการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับระดับความรู้ความสามารถของการใช้ภาษาของนักเรียนหรือนักศึกษานั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการครอบคลุมการใช้งานภาษาในบริบทต่างๆ เช่นการทำงาน การเรียน การท่องเที่ยว และการใช้ชีวิตประจำวัน คือระดับของการใช้ภาษาของ CEFR เนี่ยก็จะมีระดับของการใช้ เช่นถ้าระดับต่ำๆเนี่ยก็จะมีการพูดถึงการใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน และก็ถ้าเกิดว่าระดับที่สูงขึ้นก็อาจจะสามารถนำไปใช้ในการทำงาน การท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาในระดับที่สูงมากยิ่งขึ้นด้วย นอกเหนือจากนั้นเนี่ย CEFR ยังสามารถใช้ได้กับหลากหลายภาษา เช่น ภาษาอังกฤษ ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน และอื่นๆ ซึ่งในแต่ละภาษาเนี่ยเขาก็จะมีการวัดผลประเมินลักษณะของภาษาของผู้เรียนอยู่ในระดับไหน ซึ่งภาษาอังกฤษก็มีเช่นเดียวกัน ฝรั่งเศส เยอรมัน สเปน และภาษาอื่น ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะมีการวัดผลและประเมินผลทักษะการใช้ภาษาของผู้ใช้อื่นๆมากยิ่งขึ้นแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ผู้เรียนระดับ เอ หนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่า beginner เนี่ยสามารถแนะนำตัวเองได้เช่น Hello my name is John I live in New York ผู้เรียนระดับ ซี สอง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับ proficient proficient ซึ่ง คนที่มีทักษะทางการใช้ภาษาในระดับนี้เนี่ยก็สามารถเขียนบทความที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์งานวิจัยเชิงลึก หรือการอ่าน แล้วมีการ วิเคราะห์การตีความของภาษาเป็นต้น จะเห็นได้ชัดว่า ทักษะภาษาของ CEFR นั้นก็จะมีลักษณะที่มีระดับที่แตกต่างกัน ทีนี้ ความสำคัญของ CEFR หลังจากที่เราได้เข้าใจแล้วว่า CEFR คืออะไร ต่อไปเราก็จะมาดูกันว่า CEFR นี้มีความสำคัญอย่างไรในบริบทของการศึกษา การทำงานและการสอบวัดผลภาษา ความสำคัญของ CEFR นั้น สามารถครอบคลุมทั้งในระดับบุคคลและระดับองค์กร ซึ่ง เมื่อพูดถึงเรื่องของบทบาทสำคัญใน CEFR นั้นก็มีความหลากหลาย ด้าน ซึ่งอาจจะประกอบไปด้วยเช่น มีบทบาทสำคัญในเรื่องของการศึกษาภาษา โดยเฉพาะ CEFR นั้นจะช่วยผู้เรียนสามารถกำหนดเป้าหมายการเรียนรู้ และติดตามความก้าวหน้าได้อย่างชัดเจน นอกเหนือจากนั้นครูสามารถออกแบบการสอนให้เหมาะสมกับระดับความสามารถของผู้เรียนได้ ซึ่ง ยกตัวอย่างเช่น หากผู้เรียน อยู่ในระดับ บี หนึ่ง ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับ Intermediate ครูก็อาจจะจัดกิจกรรมบทบาทสมมุติเช่น การถามข้อมูลในสนามบินเพื่อฝึกการสนทนาในสถานการณ์จริงเป็นต้น ซึ่ง ถ้า CEFR ไปช่วยในการศึกษาภาษาหรือการเรียนรู้ภาษาของนักศึกษาเนี่ย ถ้าเกิดว่านักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยสอบวัดผล ประสิทธิภาพของภาษาของตัวเองแล้ว แล้วทราบว่า ระดับภาษาของตัวเองอยู่ในระดับไหนเนี่ย ครูก็จะสามารถจัดแผนการสอนหรือจัด รูปแบบการสอนให้ถูกกับนักศึกษา ให้ถูกกับระดับความรู้ของนักศึกษาได้ ซึ่ง CEFR ก็จะช่วยใน บทบาทในเรื่องของการศึกษาภาษาประมาณนี้ นอกเหนือจากนั้นเนี่ย นักศึกษาหรือนักเรียนที่ รู้ว่าความสามารถของตัวเองอยู่ในระดับไหน ก็สามารถที่จะ มีแผนที่จะพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถทางด้านการใช้ภาษาให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นได้ด้วย สอง การทำงานในบทบาทปัจจุบันเนี่ยหลายองค์กรเขาใช้ CEFR เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาความสามารถ ทางภาษา พูดง่ายก็คือว่า หลายองค์กรเนี่ยพยายามที่จะวัดผล ต้องการที่จะ ทราบถึงประสิทธิภาพของ ผู้ทำงานว่ามีความสามารถทางภาษาอยู่ในระดับไหน ข้อสอบ CEFR ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอาไปใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาความสามารถทางภาษาของ คนที่ทำงานในองค์กรหรือในบริษัทนั้นได้ ซึ่ง นอกเหนือจากนั้นใน ส่วนของการทำงานเนี่ย CEFR ก็ยังช่วยเพิ่มโอกาสในทำงานในองค์กรระหว่างประเทศด้วย เนื่องจากว่าการใช้ภาษาของ CEFR เนี่ยก็มีบทบาทในเรื่องของการทำงานกับหน่วยงานที่ใช้ภาษาเดียวกัน ก็สามารถที่จะวัดและก็สามารถที่จะทดสอบช่วยกันได้ ตัวอย่างเช่น บริษัทที่ต้องการพนักงานระดับ บี สอง ซึ่งก็ถือว่าระดับความรู้ความสามารถของพนักงานนั้นค่อนข้างที่จะดี ซึ่งก็อาจจะกำหนดให้พนักงานสามารถเขียนรายงานและสื่อสารทางธุรกิจได้อย่างมืออาชีพ คือระดับนี้ก็จะมีการใช้ภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเขียนรายงานที่เป็น report writing หรืออาจจะเป็นเรื่องของ English Business Communication อะไรแบบนี้ เป็นการสื่อสารภาษาอังกฤษทางธุรกิจ ซึ่งค่อนข้างที่จะระดับของการใช้ภาษาเนี่ยก็ค่อนข้างที่สูงมากยิ่งขึ้น เป็นต้น สาม การสอบและวุฒิบัตร ซึ่งในส่วนของ CEFR เนี่ยถือว่าเป็นมาตรฐานในข้อสอบสากล ซึ่งก็อาจจะมีบางหน่วยงานเนี่ยอาจจะไปใช้แทนข้อสอบ TOEFL ได้ หรือเป็นข้อสอบวัดมาตรฐานทดแทน ไอ เอลส์ หรือ DELF ได้ ข้อสอบเหล่านี้นี่บางทีอาจจะเป็นข้อสอบที่เป็นส่วนหนึ่งของการประเมินประสิทธิภาพของการใช้ภาษาของผู้เรียนหรือของนักเรียนนักศึกษาหรือของคนทำงาน เพราะฉะนั้นหลายคนอาจจะไม่สะดวกในส่วนของการใช้วุฒิบัตรของการประเมินในส่วนของการสอบ TOEFL ไอ เอลส์ หรือ DELF แต่เขาสามารถใช้ CEFR เนี่ยเป็นมาตรฐานในการใช้แทนกันได้เป็นต้น ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ย CEFR ก็อาจจะช่วยให้บ่งบอกถึงคะแนนสามารถและสามารถที่จะเทียบเคียงและก็เอาไปใช้แทนได้ในระดับสากล ซึ่งในหลายๆประเทศเนี่ยก็มีการตกลงกันแล้วว่าในการวัดผลหรือการประเมินผลประสิทธิภาพของการใช้ภาษาของนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานทั่วไปเนี่ยก็อาจจะใช้ข้อสอบ CEFR เนี่ยสามารถวัดได้ ซึ่งหลายๆประเทศก็ให้การยอมรับ ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสากลแล้วเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น ในมหาวิทยาลัยต่างประเทศเนี่ยอาจจะกำหนดคะแนนสอบ ไอ เอลส์ อยู่ที่ หกจุดห้า ซึ่งเทียบเท่ากับระดับ บี สอง เป็นเกณฑ์สำหรับการสมัครเรียนหรือการ เรียนในระดับมหาลัยนั้นเป็นต้น ซึ่ง บางมหาลัยเนี่ยเขาจะใช้กฎเกณฑ์แบบนี้คือใช้ CEFR เนี่ยเทียบ เป็นคะแนนเข้าเรียนแทน ข้อสอบของหรือ การสอบคะแนนที่เป็น ไอ เอลส์ ห้าจุดห้า หกจุดห้า ได้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเฉยๆ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยหลายๆประเทศก็ให้การยอมรับ คะแนนสอบของ CEFR ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับสากลแล้ว ระดับคะแนนของ CEFR ในส่วนนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่า CEFR เนี่ยมีการแบ่งระดับคะแนนอย่างไร และแต่ละระดับสะท้อนถึงความสามารถอะไรบ้าง พร้อมตัวอย่างการใช้งาน ภาษาที่เหมาะสมในแต่ละระดับ ซึ่ง CEFR เนี่ยเขาสามารถแบ่งระดับคะแนนความสามารถทางภาษาออกเป็น หก ระดับ ซึ่งถ้าเราดูในตารางเราจะเห็นว่า ระดับคะแนนความสามารถทางภาษาของ CEFR นั้นแบ่งออกเป็น อยู่ หก ระดับก็คือ เอ หนึ่ง Beginner เอ สอง Elementary บี หนึ่ง Intermediate บี สอง Upper Inter Intermediate ซี หนึ่ง Advanced และก็ ซี สอง Proficient ซึ่ง เอ หนึ่ง Beginner เนี่ย คนที่มีระดับความรู้ความสามารถในการใช้ภาษา ในระดับนี้ก็จะมีความเข้าใจคำศัพท์พื้นฐานและประโยคง่ายๆได้ เช่น ตัวอย่างของการใช้งานภาษาเช่น Hi I'm Lisa I'm from Italy คือเหมือนแนะนำตัวเอง ในเบื้องต้น การใช้บทสนทนาง่ายๆในชีวิตประจำวันเป็นต้น เอ สอง ซึ่งอยู่ในระดับ Elementary ความรู้ความสามารถของการใช้ภาษาในระดับนี้ก็จะ มี บทสนทนาในหัวข้อคุ้นเคย เช่นการซื้อของการแนะนำตัวเป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นการใช้ภาษาอังกฤษหรือการใช้ภาษาในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่นโครงโครงสร้างการใช้ภาษาอังกฤษเช่น How much is this book? It's ten dollars อะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นประโยคพื้นฐานในการ ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วน บี หนึ่ง Intermediate เนี่ย ก็จะ ระดับภาษาเนี่ยก็จะสูงขึ้นแล้ว ซึ่งโดยปกติคนที่สอบผ่านในระดับคะแนน บี หนึ่ง ก็ถือว่าสามารถที่จะพูดคุยหัวข้อทั่วไปและการจัดการปัญหาง่ายๆ เช่น สามารถที่จะอธิบายถึง activity หรือกิจกรรม ของตัวเองได้ หรือในกรณีที่ไม่สบายสามารถที่จะไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลแล้วก็สามารถที่จะอธิบายอาการให้คุณหมอทราบได้เป็นต้น เช่นยกตัวอย่างประโยคนี้ I enjoy hiking because it helps me relax เนี่ยฉันก็ชอบ การปีนเขานะเนื่องจากว่ามันช่วยให้ฉัน relax ได้เป็นต้นเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของกิจกรรมอะไรต่างๆได้ ถ้า ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถของ CEFR อยู่ในระดับ บี สอง เนี่ย ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับ Upper Intermediate เนี่ย ภาษาในระดับนี้ก็สามารถสื่อสารในหัวข้อที่ซับซ้อนและการแสดงความคิดเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งประโยคที่ใช้ในการสื่อสารก็จะเริ่มซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เช่น The report highlights key trends in industry ก็จะพูดถึงเรื่องรายงาน มุ่งประเด็นไปถึงแนวทางหลัก ที่จะพัฒนา เรื่องของอุตสาหกรรมเป็นต้น คือ การใช้ภาษาเนี่ยเริ่มที่จะซับซ้อน โครงสร้างของการใช้ภาษาเนี่ยเริ่มเริ่มที่จะยากมากยิ่งขึ้น ต่อมา ซี หนึ่ง Advanced ซึ่งถือว่าระดับ เป็นระดับที่สูง มาก ยิ่งขึ้น ซึ่ง ในระดับนี้เนี่ยก็จะมีการใช้ภาษาที่ซับซ้อนในบริบทวิชาการหรือวิชาชีพ เฉพาะเจาะจงมากยิ่งขึ้น เช่น This study explores the effects of climate change on biodiversity เนี่ย ถ้าเราจะดูจากโครงสร้างประโยคเราจะเห็นว่ามีการใช้คำศัพท์ที่ยากมากยิ่งขึ้น มีบริบท ทางภาษาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นวิชาการหรือเป็นวิชาชีพเฉพาะมากยิ่งขึ้น ต่อมาระดับสุดท้ายคือ ซี สอง Proficient ซึ่งถือว่าใช้ภาษาได้อย่างสมบูรณ์แบบเหมือนเจ้าของภาษา ซึ่งในระดับนี้ถือว่าสูงสุดแล้ว ตัวอย่างของการใช้งานภาษาเช่น The author's argument is compelling due to its logical coherence ซึ่ง ในระดับนี้การใช้ภาษาอังกฤษของ คนที่มีความรู้ความสามารถผ่าน การสอบ CEFR ในระดับนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่สมบูรณ์แบบ ก็เป็นระดับที่เป็นค่อนข้างที่จะเป็น professional มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นระดับของ C E CEFR ซึ่ง เวลาที่ผู้เรียนไปสอบเนี่ยก็จะทราบผลว่าตัวเองอยู่ในระดับไหน ซึ่ง ข้อสอบของการสอบก็จะมีการ แบ่ง การทดสอบเนี่ยออกมาให้ผู้สอบเนี่ยสามารถที่จะสอบ และก็สามารถที่จะประเมินผล ให้ตัวเองทราบว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนได้ อันนี้คือ ส่วนของระดับคะแนนของ CEFR ลักษณะและชนิดข้อสอบของ CEFR ต่อไปเราจะมาดูว่าข้อสอบ CEFR มีลักษณะอย่างไร และวัดทักษะด้านไหน ด้านไหนบ้าง ซึ่งช่วยให้พวกเราเนี่ยเตรียมตัว เตรียมตัวสอบได้อย่างมั่นใจ ซึ่งโดยปกติแล้วเนื้อหาข้อสอบของ CEFR เนี่ยก็จะประเมิน สี่ ทักษะหลักก็คือ ทักษะการฟัง listening เช่นฟังบทสนทนาในร้านอาหารและตอบคำถามเป็นต้น ทักษะการพูด speaking เช่นการพูดแนะนำตัวหรืออธิบายหัวข้อที่สนใจ สาม ทักษะการอ่าน reading เช่นการอ่านบทความสั้นๆและตอบคำถาม สี่ การเขียน writing เช่นการเขียนอีเมลหรือบทความสั้นๆ ทั้ง สี่ ทักษะเนี่ย ข้อสอบของ CEFR เนี่ยก็จะ มีระดับที่แตกต่างกัน เช่น ถ้าพูดถึงเรื่องของทักษะการฟังในระดับ เอ หนึ่ง ก็จะเป็นทักษะการฟังที่มีคำศัพท์พื้นฐานและประโยคง่ายๆ แต่ถ้าเป็นทักษะการฟังที่เป็น ซี สอง ที่ระดับ Proficient ก็จะมีบทความของการฟังค่อนข้างที่จะยาวมากยิ่งขึ้น มีการใช้ภาษาที่ค่อนข้างซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เพราะนั้นทั้งสี่ทักษะเนี่ยก็จะมีการออกข้อสอบแตกต่างกันไปตามระดับของตัวข้อสอบ ซึ่งคนที่จะเข้าใจว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนนั้น ก็สามารถที่ทำข้อสอบแล้วก็สามารถที่จะทราบหลังจากที่เราทำข้อสอบแล้วว่าอยู่ในระดับไหน เพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราเราเราผ่านระดับ บี หนึ่ง เราต้องการสอบเพื่อที่จะข้ามไป บี สอง หรือสามารถที่สอบผ่าน บี สอง เนี่ยก็ทักษะของแต่ละทักษะทั้งสี่ทักษะเนี่ยข้อสอบเนี่ยก็จะแตกต่างกันจาก บี หนึ่ง เพราะว่าพูดถึง บี สอง ก็จะสูงกว่า บี หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อสอบของ บี สอง ก็จะมีลักษณะระดับที่มันยากมากกว่า บี หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการฟังการพูดการอ่านการเขียนเป็นต้น ซึ่งแต่ละระดับเนี่ยก็จะมีความยากขึ้นเรื่อยๆ มีการใช้บริบทของโครงสร้างภาษาเนี่ยที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นเอง วิธีการสอบ CEFR นั้นขั้นตอนและการสอบ การสอบ CEFR เนี่ย Common European Framework of Reference for Languages เนี่ยถือว่าเป็นการประเมินความสามารถทางภาษาในระดับสากล ซึ่งโดยมีขั้นตอนลักษณะการสอบที่ชัดเจน ดังนั้นในหัวข้อนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของขั้นตอนการสอบ CEFR ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ซึ่งก็จะเป็นขั้นตอนโดยกว้างๆ อย่างไรก็ตาม ถ้าเรามีความสนใจที่จะสอบ CEFR เนี่ยอาจจะต้องหาข้อมูลมาเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีศูนย์สอบ CEFR หลายๆที่ไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาหรือเป็นสถาบันเอกชนก็เริ่มมีการเปิดบริการให้ผู้สอบเนี่ยมากยิ่งขึ้นแล้ว พูดถึงเรื่องของการสอบซึ่งเป็นขั้นตอนของการสอบ CEFR นั้นเนี่ยซึ่งบางทีเราอาจจะต้องศึกษาโครงสร้างข้อสอบก่อน ก่อนที่เราจะไปสอบจริง เนื่องจากว่าเวลาที่เราไปสอบ CEFR เนี่ยตามสถาบันต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายด้วย ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องทำความเข้าใจลักษณะคำถาม และเนื้อหาที่ทดที่จะทดสอบในสี่ทักษะไม่ว่าจะเป็นทักษะฟังพูดอ่านเขียน นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของการฝึกฝนภาษา เน้นทักษะที่ต้องการพัฒนาเช่น ฟังบทสนทนาหรือพอดแคสต์ในหัวข้อที่เกี่ยวข้อง ฝึกพูดในหัวข้อที่ใช้ในชีวิตประจำวันหรือการสนทนาที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้น อ่านบทความข่าวหรือเนื้อหาที่ตรงกับระดับภาษาของเรา เขียนอีเมลรายงานหรือเขียนเรียงความตามรูปแบบข้อสอบ อันนี้ก็เป็นการฝึกฝนภาษาไว้ในเบื้องต้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องศึกษาแหล่งข้อมูลออนไลน์ เช่นตัวอย่างข้อสอบ CEFR จากเว็บไซต์ผู้จัดสอบ ซึ่งก็เป็นการฝึกฝน เป็นการทดลองสนามในการที่ก่อนที่เราจะสอบ CEFR จริง นอกเหนือจากนั้นเนี่ยรูปแบบของการสอบ CEFR เนี่ยก็โดยปกติแล้วมักจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง ทางนี้ขึ้นอยู่กับประเภทของข้อสอบและระดับความสามารถของข้อสอบและก็ผู้สอบด้วย รูปแบบการสอนอ่าโทษทีรูปแบบการสอบ CEFR เนี่ยรูปแบบของการสอบ CEFR เนี่ยจะอยู่ในรูปแบบทั้งออนไลน์ เช่นสามารถทำได้จากที่บ้านในบางกรณี เพราะว่าบางสถาบันเนี่ยเราสามารถจ่ายผ่านระบบแล้วก็สามารถที่จะสอบผ่านระบบได้เลย เช่น TOEFL หรือ ไอ บี ที เป็นต้น นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราอาจจะไปสอบในสถานที่จริง ซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปสอบ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปสอบในศูนย์ที่เขามีการรับรอง ถึงจะมีประสิทธิภาพแล้วก็เขายอมรับกัน การสอบเนี่ยจะประกอบไปด้วยการสอบฟัง เช่นฟังบทสนทนาหรือคำถาม แล้วตอบตามที่ได้ยินก็คือฟังแล้วพูดไปด้วย การพูดเนี่ยพูดโต้ตอบหรือพูดเดี่ยวในหัวข้อที่กำหนด ก็คือในข้อสอบบางระดับเนี่ยเราอาจจะต้องฟังแล้วมีการถามเราอาจจะพูดโต้ตอบหรือบางทีอาจจะมีหัวข้อ และเราก็สามารถที่จะพูดเดี่ยวในหัวข้อที่เขากำหนดมาให้ได้ การอ่านก็มีทั้งอ่านข้อความและก็ตอบคำถาม ซึ่งข้อความอาจจะมีทั้งยาวและสั้น ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับของข้อสอบด้วย ระดับระดับของข้อสอบไม่ว่าจะเป็นระดับ เอ หนึ่ง หรือ บี หนึ่ง บี สอง ซี หนึ่ง ซี สอง อันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับข้อสอบระดับของ CEFR ด้วย เพราะนั้นความยาวของข้อความนี้ก็จะแตกต่างกันไป การเขียน ซึ่งก็จะมีการเขียนเนื้อหาเช่นอีเมลหรือบทความ หรืออาจจะเป็นข้อความสั้นๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เหมือนที่ แจ้งไว้แล้วก็คือว่าก็ขึ้นอยู่กับข้อสอบว่าอยู่ในระดับไหนก็จะมีความยากง่ายแตกต่างกันไป การประเมินผล ซึ่ง ผลสอบเนี่ยก็จะ แสดงระดับ CEFR เอ หนึ่ง ถึง ถึง ซี สอง เนี่ยพร้อมคำอธิบายถึงจุดแข็งและจุดที่ต้องปรับปรุงในแต่แต่ละทักษะซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการสอบผ่านระบบ วันนั้นเนี่ยพอเราสอบเสร็จก็บางที่เนี่ยผลก็จะออกมาเลยแต่ว่าบางที่เนี่ยก็อาจจะรอ ระยะเวลาช่วงหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยสถาบันหรือหน่วยงานที่เขาจัดสอบก็จะส่ง ผลสอบให้ ผู้สอบโดยตรง ซึ่ง ทางนี้ทางนั้นเนี่ยระดับผลของการสอบว่าอยู่ระดับไหนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ หนึ่ง จนถึง ซี สอง เนี่ยระบบก็จะมีการประเมินทั้งจุดแข็งและจุดที่เราจะต้องปรับปรุงในแต่ละทักษะด้วยซึ่งปัจจุบันเนี่ยระบบของการ ประเมินผลและแจ้งผลเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความชัดเจนและค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพ ทำให้เรา รู้ตัวเองว่า ระดับ ความรู้ความสามารถ CEFR ของเรานี่อยู่ในระดับไหนเป็นต้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี เคล็ดลับสำหรับการเตรียมตัวสอบ CEFR อันนี้เป็นเคล็ดลับ โดยย่อกว้างๆเดี๋ยวถ้าถ้าอย่างไรเดี๋ยวเราจะคง คงจะได้พูดถึงข้อสอบตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง ซี สอง ในแต่ละระดับว่าอาจจะต้องมีเคล็ดลับการทำข้อสอบอย่างไรซึ่งก็คงจะทำคลิป เรื่อยๆเราคงจะได้ติดตามดูข้อสอบเป็น ระยะระยะตั้งแต่ เอ หนึ่ง จนถึง ซี สอง เดี๋ยวเราจะทยอยทำคลิปให้ให้ให้กับผู้เรียนแล้วก็คนที่สนใจเข้ามาศึกษา ว่า ข้อสอบของแต่ระดับนั้นมีเคล็ดลับอย่างไรแต่ว่าในส่วนของเคล็ดลับสำหรับการเตรียมเตรียมตัวสอบในคลิปนี้นั้นก็คงเป็นเคล็ดลับ กว้างๆไว้ก่อนซึ่งก็อาจจะมีอยู่ประมาณราวๆสี่ข้อ หนึ่งก็คือวางแผนล่วงหน้ากำหนดเวลาฝึกฝนแต่ละทักษะอย่างสมดุล สอง ใช้สื่อที่หลากหลายเช่นหนังสือเรียนภาษาแอปพลิเคชันเรียนภาษาหรือเข้าร่วมเวิร์กช็อปฝึกภาษาเป็นต้นทำข้อสอบจำลองเพื่อคุ้นเคยกับรูปแบบและเวลาที่ใช้ในการสอบ สี่ ขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญเช่นครูสอนภาษาหรือผู้ที่เคยสอบผ่านระดับเดียวกันทั้งสี่ข้อนี้ถือว่าเป็นเคล็ดลับสำหรับการเตรียมตัวสอบ CEFR โดยกว้างๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพอ ถึง เวลาที่เราจะสอบจริงเนี่ยอาจจะต้องเตรียมตัวอย่างละเอียดแล้วก็อาจจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอและฝึกทำบ่อยๆซึ่งก็ถือว่า เวลาที่เราสอบ CEFR เนี่ยมันจะต้องเสียเสียเงินสำหรับการสอบเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ ต้องสอบหลายครั้งเนี่ยก็หมายถึงจำนวนเงินที่เราจะต้องจ่ายมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็คือเตรียมตัวให้ดี แล้วก็สอบครั้งเดียวก็ผ่านเลย อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเป็นเรื่องสำคัญมาก สรุป CEFR ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ช่วยสร้างความเข้าใจร่วมกันในเรื่องของการเรียนและการวัดผลภาษา ซึ่งช่วยให้ผู้เรียนระบุเป้าหมายและพัฒนาตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเกี่ยวกับ CEFR ที่ช่วยเราเข้าใจมาตรฐานนี้อย่างลึกซึ้ง ก็หวังว่าทุกท่านจะสามารถนำไปปรับใช้ในการเรียนการทำงานและการพัฒนาตนเองได้อย่างมั่นใจต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือนักเรียนเนี่ยที่ต้องการผลสอบ CEFR เนี่ยไปใช้ศึกษาต่อหรือหลายคนที่สำเร็จการศึกษาเนี่ยต้องการที่จะใช้ผลของ CEFR นั้นไปทำงานหรือทำเรื่องขอจบจากสถาบันการศึกษาของรัฐบาลหรือเอกชนก็ตามแต่เนี่ย CEFR เนี่ยถือว่ามีความสำคัญ ตอนนี้ไม่ใช่มีความสำคัญเฉพาะในประเทศไทยเราเท่านั้น แต่ว่าในระดับหลายๆประเทศที่เป็นสากลแล้วเนี่ยก็มีการใช้ข้อสอบ CEFR เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงผลหรือแสดงประสิทธิภาพของความรู้ความสามารถของการใช้ภาษาอังกฤษของผู้เรียนหรือของคนที่จำเป็นต้องใช้ภาษานั้นๆในการทำงานหรือเรียนต่อด้วย ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ และก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนไปสอบ CEFR ให้ผ่านทุกคนครับสำหรับวันนี้แค่นี้ครับสวัสดี